โอ้ยพาเข้าสวนนะคะวันนี้ โอ้ยเปิดรั้วก่อน อุปกรณ์ สวนน้อยของเราค่ะ ร่มรื่นรกรุงรัง เป้าหมายที่หนึ่ง เป้าหมายที่สอง เป้าหมายที่สาม และเป้าหมายที่สี่ด้านใน ดูเป้าหมายที่หนึ่งก่อน โอ้ย ขึ้นสูงแล้ว หนึ่ง สอง เยอะอยู่ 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 เยอะอยู่นะ ก่อนนี้เยอะอยู่นะ ได้อยู่นะ มากอที่สอง หนึ่ง อันนี้ไม่รู้เรียก เรียกหน่อไม้อะไรนะคะ เป็นหน่อไม้เอามา เอามาปลูกไว้เมื่อ สี่ปีที่แล้ว ต้นพันธุ์มาจากบ้าน คุณตาที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ไม่รู้จักชื่อหน่อไม้ กินมาสามสี่ปีแล้วไม่รู้จักชื่อหน่อไม้ กอนี้ก็เยอะอยู่นะ เดี๋ยวไปดู กอด้านใน อุ้ย เยอะค่ะ ออกขึ้นสูงแล้ว บางอันเป็นลำไม้ไผ่แล้ว อืม เยอะอยู่แต่ว่าไม่ ไม่ ไม่อ้วน ไม่อ้วนนะ เหมือนขาดน้ำเพราะฝนห่างไปเยอะเลย เดี๋ยว หักกันดีกว่าเนาะ ลงมือหักกันดีกว่า เอาไว้ก่อน มันเล็กอยู่ เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน เมนูอะไรดีเย็นนี้ โอเค อุ้ยมดมด มดเยอะ หวงของ โอเค เดี๋ยวเดินเข้าไปข้างใน จะเป็นหน่อไม้กิมซุง จะมีกอหนึ่งอยู่ตรงนี้ อันนี้ หน่อจะออกเยอะมาก อ่ะเจอแล้ว ตายละ ไม่ได้เข้ามาดูสองสัปดาห์ เป็นไม้ไผ่แล้ว เอาได้ไหมอ่ะ ข้างใน เต็มเลย ไอ้ที่จะเกิดใหม่อีก เยอะแยะ เอาไม้ไผ่นี่เอาไหม เป็นไม้ไผ่ เอา เอาก็ได้เนาะ เอาไปทำ ทำหน่อไม้ดอง ทำหน่อไม้ดอง เดี๋ยวมาดูกันตอนตัดแล้วแล้วกันนะคะ ถ้าจะงานยาว ถ้าจะงานใหญ่ ถ้าจะงานหนักอะ หมดเยอะเอ้ย หมดหมดหมด คืออันนี้สังหารไปหนึ่งงาน อีกอันนึงเขาดู อุ้ย อุ้ย หมดหมดหมดเยอะ หมดเยอะ เอ้ย หมด เอ้ย เอ้ย โอ้มาดูผลงาน เหลืออีกสองถึงสามหน่อนะคะ เอาไม่ได้ อยู่ลึก เดี๋ยวค่อยมาวันหลัง วันนี้ร้อน อ่ะ แค่นี้ มดก็เยอะ โอ้ย อันนี้ได้กิมซุงไปด้วย ได้ ไผ่เลี้ยงไปด้วย โอ้ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านค่ะ ตายตายตาย เหนื่อยเหนื่อย อ่า อันนี้ รอโตแล้วกัน นี่ก็รอโตน่าจะอีกประมาณห้าวัน เดี๋ยว เอากลับยังไงก่อน มาคนเดียว ตะกร้าหน่อไม้ เสียม มีดอีก มืดมืดมองไม่เห็น ไม่มืดอ่ะ เออ ไปไงอะ กลับไงอ่ะ